รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลิเกหามาจากแขก เป็นของแปลกไทยแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทย เริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีฮัชชาราตวนศิลปินทั้งมวลแสดงดี
ถึงไหนแล้ววะไอ้ชาติ
สถานที่นี้เป็นเขตชายแดนระหว่างตองอูประเทศกับหงสาวดี
ชายแดนแล้วเหรอ
แต่เราสองคนจะเข้าไปแบบนี้เป็นไปไม่ได้ องค์กษัตริย์มัสลิมจะต้องเราจำเราทั้งสองคนได้อย่างแน่นอน เราจะทำยังไงดีเล่า แต่แปลกเป็นยิ่งนัก ทำไมราษฎรมากมายกายกอง
เออ
มีเสียงชัยโยโห่ร้อง เหมือนกับมีพิธีมงคลอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองมองไปทางนั้นสิ
ขบวนอะไรวะนะเฮ้ยไอ้ชาติ โอ้โห
นั่นขบวนอะไรผ่านมาน่ะ
ใหญ่โตมโหฬารเลยเว้ยไอ้ชาติเฮ้ย นั่นนั่น มีหญิงชายคู่หนึ่งเดินมาคู่กันเว้ยชาติ
ตองสา ตองสา
ใช่เหรอวะ ตองสานอกใจมึงเลยชาติ
มามองเห็นภาพเทพลมพัด แข็งใจ ขยับเท้ายืน นี่เมียของผม กลายเป็นเมียคนอื่น ต้องยืนสะอื้นมองมน ต้องเสียบเมีย เหมือนเสียบเมือง ใครนั้นไม่เคืองไม่ใช่คนกษัตริย์มัสลิมแย่งเมียกูกูจะไม่ฆ่ามึง <laughs>
เฮ้ยชาติ ทำอะไรเนี่ยชาติ มึงจะไปตายเหรอ
ตบหน้าข้าทำไม
อย่าโมโหสิ
เจ้าก็เห็นอยู่ตามตาแล้ว องค์กษัตริย์มัสลุม แย่งตองสางคนรักกูไปกูจะไปฆ่ามัน
กูรู้ กูเข้าใจ เข้าใจว่ามึงน่ะเป็นผัวของตองสาในเมื่อเห็นสภาพแบบนี้มึงก็ทนไม่ได้เป็นของธรรมดาแต่มึงน่ะจะวู่วามเป็นไปไม่ได้มึงเข้าใจกูนะกูเตือนมึง มึงจะไปแบบเนี้ย หมายความว่ามึงน่ะจะเอาชีวิตไปทิ้ง จะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องใช้สมองถ้าจะอยากจะอยู่ใกล้อยากจะไปเจอตองสาเอาอย่างนี้สิกูจะออกความคิดให้เวยชาติเราสองคนก็ปลอมตัวกันสิ
จริงสินะ
ปลอม เออปลอมตัวเข้าไป ตองสาก็จำไม่ได้ไอ้มัสลุมก็จำไม่ได้
ถ้าหากเราผุนผันทันเล่น เปรียบเอาชีวิต ไปเสี่ยง แต่เราจะทำยังไงดีเล่าที่จะเข้าไปหาตองสาเอาตองสากลับคืนมาให้ได้
ใช่ เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวกูออกความคิดเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเราสองคนก็ปลอมตัวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวฉันจะปลอมเป็นผู้หญิงนะ เออให้แกเป็นน้องชายฉันฉันจะไปบอกว่าวันนี้ฉันพาน้องมาอยากจะชมบุญบารมี
จริงสิ องค์กษัตริย์มัสลุมน่ะประกาศก้องว่า ให้ทุกคนทุกชนชาติชมบุญบารมี เราสองคนปลอมตัวฉันมีความสามารถจะไปไล่ลำโชว์ต่อหน้าองค์กษัตริย์มัสลุม
อืม ใช่แล้ว
หากมีโอกาสเราค่อยฉุดตัวตองสากลับคืนแผ่นดินตองอูประเทศ
เอ้าอย่าอยู่ช้าเลยเว้ยชาติ
เดินทางมุ่งหน้าไป
เออ
ไปเลย
แต่อย่าลืมเราต้องปลอมตัวนะเฮ้ยเราปลอมตัวก่อน
สบายใจขึ้นบ้างหรือยัง หลังจากที่พี่ได้พาเจ้าเรียบเมือง ให้ประชาชนทุกคนภายในหงสาวดีได้รู้แล้วว่า เจ้าคือมเหสีของพี่ สบายใจบ้างหรือยังตองสา
พระองค์เพคะ ที่หม่อมฉันอยู่ณที่นี้ หม่อมฉันก็ไม่มีเรื่องที่จะเดือดร้อนอะไร หม่อมฉันอยู่กับพระองค์ หม่อมฉันก็มีแต่ความสุขความสบาย
ขอบใจมาก ต่อจากนี้ไป พี่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเจ้า แม้แต่ชีวิตของพี่ก็ให้เจ้าได้
คนอะไรไม่รู้ สวยจังไรเลย ดูสิคะยังเป็นโสดอยู่นะคะ
ปิดป้ายหมายประกาศเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปรอรับ
หัวนมยังแดงอยู่เลย แล้วน้อง
จะมาชมบุญบารมี
ไปไหนอะเนี่ย
ขออภัย
ไอ้ชา ลืมไปเราเป็นผู้หญิงชา เออ ได้
ขอตัว
ใจหายหมด
นี่ผีขนุนใช่ไหมเนี่ย
เออผีขนุนไว้ ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ย่ะ
พูดได้ด้วยเหรอ
ฉันฉันเป็นคนต่างแฟนย่ะ
ต่างแฟนหรือต่างด้าว
ต่างแฟน
ต่างแฟน มาชนชาติใด
ฉันเลยยะ
จ้า
เป็นคนกะเหรี่ยงยะ
กะเหรี่ยงไม่น่าเป็นชาติกะเหรี่ยงเลย
ทำไมเลยยะ
เธอน่าจะเป็นชาติ
ฮะ
ชาติ
อ๋อนี่มึงว่ากูเป็นกะหรี่เหรอ
ไม่ใช่
ที่ผายมึงเคยไปเที่ยวกูเหรอ
คนจะคนละเรื่อง
อ้าวแล้วมึงพูดว่าอะไรอ่ะ
นึกว่าแกเป็นคนชาติลาวอ๋อ ทำไม
เดียนนะคะมาครั้งนี้อยากจะมาชมบุญบารมีของกษัตริย์มักกะลุงพร้อมกับมเหสีย่ะ
มากี่คน
มากันสองคนค่ะน้องน้องชายพาน้องชายมาด้วย
ถามจริงฝืนความรู้สึกไหมที่พูดในที่ทำเนี่ย
โอ้ยกูฝืนจะตายแล้วไอ้ห่า
ไหนน้องชายแกอยู่ไหน
น้องชายเย็นเดี๋ยวมา
มาแน่นะ
มาแน่
งั้นแกมานี่ก่อนมา
ขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้าเลยไหมจ๊ะ
ตามฉันมาตามฉันมา แหม
วิกหลุดวิกหลุด
นั่งนี่ใกล้ๆขอเดชะทรงได้โปรดอาญาโทษมีพ้นเกล้า บัดเดียวนี้มีหมูปนหมีมาเฮ้ย ขออภัยเรียกค่ะคือว่ามีบุคคลชาวดงกะเหลี่ยงจะมาชมบุญบารมีของพระมเหสีองค์ใหม่พระเจ้าค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะ
พาดเรื่องซ้ายพระองค์ท่าน
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ทำไมรูปร่างแปลกประหลาดอย่างนี้แล้วเพคะ
ต้องสาอย่าไปมองมันนะ เดี๋ยวเกิดตั้งท้อง มีทายาทออกมา
สวยเหมือนเรา
จะอัปลักษณ์เหมือนอีคนนี้เข้า
สวยเหมือนเก้ากระหม่อมใช่ไหมคะ
ไม่สวยหรอก ทุเรศ
นึกว่าสวย
ผู้หญิงชาติไหนกันเนี่ย
เออ เออเก้ากระหม่อมเป็นเป็นชาติลาววิยะค่ะ
อ้าวไหนว่ากะเหลี่ยงนะ
เปลี่ยนชาติใหม่แล้วเว้ย
อ๋อแม่เดินสาย
เออตอนกูคลอดอะแม่กูอยู่บนเครื่องบิน
บ้านเมืองคงยังไม่ค่อยเจริญเท่าที่ควรเสื้อผ้าจึงไม่มีปกปิดร่างกายให้มันมิดชิด
บอกว่ามากับน้องชายมากับน้องชาย
มากับน้องชายพี่ค่ะเดชะ ดิดิฉันนะมาพาน้องชายมาด้วยพี่ค่ะคือว่าตอนเนี้ย
ไหนน้องชาย
น้องชายของเดียนนะคะอยากจะมาไล่ลำอวยพร
พอพอ พี่สาวยังอัปลักษณ์ขนาดนี้น้องชายมันจะมาไล่ลำยิ่งไม่ยิ่งทุเรศไปใหญ่เหรอ
แหมน้องชายของของเจ้ากระหม่อมนะเพคะคือว่าสวยสดงดงามเดี๋ยวจะมาลำอวยพรให้กับองค์กษัตริย์มัตตลุมพร้อมกับพระมเหสีพี่ค่ะ
เอาละ ถ้าอย่างนั้น ไปพามาแล้วก็จัดการร่ายรำได้เลยข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะให้ทอดพระเนตร
เพคะ
ไหนมาหรือยัง
เดี๋ยวให้สัญญาณก่อน
ตบมือแค่นี้สัญญาณ
มาแล้วเพคะ
ไป
เห็นไหม น้องน้อง
เนี่ย
สวยไหมจ๊ะตองซา ชอบไหมจ๊ะตองซา
ชอบไหมคะ
น้อง น้องคานกันตามมาเลย
ทำไมพี่อัปลักษณ์ น่ารัก
เออน่ารัก
แม่รู้ว่า
น้อง
พ่อเดียวแม่เดียวกัน
พ่อเดียวแม่เดียวกันเลย
ไม่อยากจะเชื่อว่ะ เฮ้ย ผู้หญิงอะไรไว้หนวด